รอบนี้นะครับผมก็กลับมาติดตามกีตาร์โปร่งนะครับ Cort AD 810 นะฮะ ที่ผมได้ลงไว้นะฮะเมื่อตอน 3 เดือนที่แล้วนะครับว่า
นี่นะครับ ผมก็จะไปตามหากีตาร์โปร่ง
มีอะไรบ้าง
Cort นะครับ AD 810 นะครับ
แต่รอบนี้ที่ผมได้มานะฮะผมเช็คมาล่าสุดเมื่อตะกี้เนี้ยอยู่ที่ราคา 3,740 นะครับร้านอยู่แถวตลาดพูนะครับผมได้คุยกับเจ๊ไว้แล้ว แต่ปัญหาคือ เหลือตัวเดียวฮะ เพราะว่าน่าจะเกิดจาก ใครอะเกิดจากผมมั้งที่ ลงคลิปไปนะครับคาดว่านะฮะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ น่าจะเกิดจากตามผมนั่นแหละที่ลงตามหากีตาร์ไปแล้วก็ มีคนเข้าไปติดต่อแล้วก็หาซื้อจนได้นะครับ ส่วนผมก็เพื่อที่จะ ให้ผู้คนที่เข้ามาดูใช่ไหมครับแล้วก็แนะนำผมว่าร้านตรงนี้มีตรงนั้นมีใช่ไหมฮะแต่ทางกลับกันคือ เหมือนกับเป็นการปั่นกระแสขึ้นมานะทำให้กีตาร์ที่ผมอยากได้คือตามหายากกว่าเดิมนะครับอันนี้ ก็ดีนะฮะ <laughs> ทำให้ แบรนด์ Cort ได้โอเคอยู่นะฮะ เมื่อเทียบกับ F310 แล้วตัวเนี้ยงานดีกว่านะครับลองไปเทียบดูนะฮะมีพี่ๆหลายท่านนะครับรีวิวไว้ ดีมากนะครับดีมากเลยผมก็ เลยตามหาตัวนี้แหละเลยทำคลิปนะครับเพื่อที่จะตามหาและเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาดูช่วยผมหาแต่ มันกลับกันนะครับทุกคนกลับตามหาเหมือนผมอีกครับก็เลยแบบ ตามนั้นเลยฮะ
นี่นะครับ
ผมก็รู้แหล่งแล้วตอนนี้ นี่นะฮะก็เป็นรายชื่อ พี่ๆที่เขา สอบถามเข้ามานะฮะผมก็ให้ข้อมูลตามความเป็นจริงนะฮะว่าตรงไหนมีตรงไหนไม่มีอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนช่วยผมดูด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะ หาซื้อเก็บไว้เล่นเองนะครับ ตอนนี้ผมได้แหล่งแล้วสำหรับใครที่ตามหานะครับนี่ผมบอกหมดเลยนะฮะ ร้านนี้นะครับ BNG Music นะครับ ผมดีลราคาไว้แล้วผมถามพี่เขาไว้แล้วนะฮะ มีอยู่ที่สาขาใหญ่นะฮะร้านนี้ก็คือ สาขาย่อยพี่เขาจะไม่ได้ไปลงนะครับเพราะว่าค่าที่มันแพง เปอร์เซ็นต์อะไรอีกไม่รู้อะผมก็จำไม่หมดนะฮะ เลยทำให้ราคาที่อยู่ในห้างสูงแต่พอมาหน้าร้านใหญ่ของเขาจริงๆนะฮะของพี่เขาอยู่ที่ราคานี้นะครับ 3,740 โอเคนะครับ ยังไงก็ลองติดต่อร้านนี้ดูนะฮะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะฮะกับที่นี่นะฮะ ตอนนี้เหลือตัวเดียวครับผมเลยไม่ซีเรียสครับยังไง ทันไม่ทันก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เพราะผมได้บอกเจ๊เขาไว้แล้วว่า เก็บไว้ให้ด้วยนะครับ รอบหน้ามาอะไรเงี้ย เพราะว่าล่าสุดเจ๊เขาได้ส่งไปต่างจังหวัด ตัวหนึ่งแล้วมีนบุรีใกล้ๆผมอีกตัวหนึ่งนะฮะ เพราะแถวรามคำแหงหัวหมากหาไม่ได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มาแชร์นะฮะว่าผมได้ไป ดีลกับที่ไหนไว้บ้างนะฮะ อันนี้มีนะครับ ร้านนี้มีใครที่เข้ามาดูก็ไปติดตามโทรหาเจ๊ได้เลยนะครับ เบอร์ตามนี้เลยนะครับ ร้าน BNG Music นะครับ ตลาดพลู โอเคฮะ เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปหน้านี่คือผมต้อง เอาของผมให้ได้แล้ว เจอกันครับ